ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กันที่ The Golf Town บี เค เค นะครับ วันนี้อยู่กับโปรเท่ครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่ยาม
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
On the Green แบบนี้ เวชมาแบบนี้ มีดีลอะไรวันนี้
<laughs> ผมมักจะมาลูกสั้นเสมอ ผมชอบศึกษามากใน
อืม
YouTube ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าผมชอบดู Phil Mickelson และลูกสั้นมากแล้วนำบทเรียนเหล่านั้นแหละมากลั่นกรองถ่ายทอดสู่ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
นะครับเผื่อท่านผู้ชม
ต้องบอกว่า Phil Mickelson ก็คือตำนาน short game นั่นเอง
ยังไม่ใช่ตำนานทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
อ๋อ ยังเป็นอยู่เหรอยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตาย
ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ ยัง ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ฮะ
<laughs> โอเค โอเคครับผม
ยังเป็นคนเล่น short game ได้ดีอันดับต้นๆในลีกไม่ใช่ลีกในทัวร์
โหถือว่าสุดสุดยอดอ่ะ อ่าตั้งแต่ผมฝึกมาเนี่ยผมดู
อ่า
Phil ผมแบบเพลินมาก เมื่อก่อนเนี่ยเราดูการแข่งเนี่ย
ครับ
ไอ้ลูกยากๆ เราจะดูเขาเอาเข้าไปยังไงแบบไหนเท่านั้นเอง
มันมี shot imagination เยอะมาก
อ่าฉะนั้นวันนี้เรื่องที่จะมาพูดคือ
จริงๆแต่นี้มันไม่ถึงเป็นแนวเรียกว่าระดับสองระดับสาม
ครับ
มากลับมาสู่ระดับพื้นฐานเลย
พื้นฐานเลย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลย
โอเค
ว่า Phil Mickelson หนึ่งศูนย์หนึ่ง Chipping หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเขาเนี่ยหมายถึงว่า fundamental
fundamental ก็คือ
พื้นฐานของการชิปเนี่ยของ
พื้นฐาน
Phil Mickelson เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่บ้าง
อ่า ครับผม
เขาแบ่งออกเป็นสามอย่างหลักๆซึ่งบางคนอาจจะทราบอยู่แล้วรู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรลองมา remind อีกครั้งหนึ่งมามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองพลาดจุดไหนไปหรือเปล่านะครับ
อืมอืมอืม ครับ ครับผม
สำหรับคนที่นักกอล์ฟมือใหม่อยากให้ตั้งใจฟังตั้งใจดูดีเพราะนี่คือ
ครับ
Phil Mickelson เขาสอนนะครับ
ครับ
Phil Mickelson บอกเสมอว่าถ้าใช้พัตเตอร์ได้ให้พัต
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เวจเสมอไปเพราะฉะนั้นการอยู่นอกกืรีนคุณอย่าคิดว่านอกกรีนปั๊บใช้พัตเตอร์ไม่ได้ไม่ใช่ใช้พัตเตอร์ได้พัตเลยเพราะว่าการพัตที่ใช้พัตเตอร์เนี่ยองศามันน้อย
อ ม อืม
การขึ้นลงด้วยสวิงที่น้อยลงเนี่ยมันทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยเหลือเกิน
ความผิดพลาดน้อยมาก
ใช่ครับเพราะว่าการชิปเนี่ยอย่างที่ผมถือหกสิบองศาเนี่ยการ chip leading edge เข้ามาเกี่ยวข้องกับการ contact ลูกแล้ว
ถูก มาเจอ rough หนาๆนี่ก็เสร็จละ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับหรือว่าหญ้าเตียนๆเงี้ยถ้าเกิดคนไม่เคลียร์นะก็เรียบร้อยเหมือนกันมีผลเหมือนกันใช่ครับเพราะฉะนั้นการที่รักษา
อ๋อ หลังลูก
leading edge ให้กดแนวต่ำลงมาเสมอเนี่ยมันมีสูตรของมันอยู่พื้นฐานเลยง่ายๆอย่างที่เรารู้อยู่แล้วก็คือน้ำหนักตัวสำหรับคนนักกอล์ฟมือขวา
อืม ครับ
น้ำหนักตัวต้องมาทางข้างหน้าเท้าหน้าเสมอ
มาครับผม
อย่างถ้าเกิดเป็นมุมในกล้องนะครับน้ำหนักตัวมาข้างหน้าเสมอถึงน้ำหนักตัวอยู่ฝั่งซ้ายเสมอผมสามารถยืนขาเดียวได้โดยที่ผมไม่ล้ม
balance อืม
อืมขวาอยู่ไม่อยู่ไม่รู้แหละแต่ว่าราคาน้ำหนักผมทางซ้ายเสมอนั่นคือของอย่างแรกน้ำหนักของตัวข้างหน้าสองตำแหน่งมือการที่บอกว่า
รักษา balance ได้ดี ครับผม
leading edge ต้องเข้าถึงบอลเป็นมุมกด
อืม
แน่นอนว่าตำแหน่งมือต้องอยู่นำหน้าลูกเสมอตั้งแต่ตอนจดลูกเลยนะครับ
อืม
ลักษณะนี้
ครับ
เอาขาออกก็ยังเหมือนเดิมน้ำหนักตัวยังอยู่ตำแหน่งมือโอเคแล้วสอง checkpoint เคลียร์
อืม
อันดับสามสำคัญมาก
ครับ
ต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนอันดับแรกเลยว่าคุณจะเล่นลูกโด่งหรือว่าลูกต่ำ
อืม อันนี้มันเกี่ยวกับ ball position ไหม
เกี่ยวครับเดี๋ยวจะจะไปเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าการที่เล่นลูกโด่งเล่นลูกต่ำเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ตัดสินใจเลยคุณมาตัดสินใจขณะที่คุณกำลังจดแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้วคุณกำลังจะตีเอ้ยเล่นลูกต่ำแล้วกัน
อ๋อ อืม ครับ
มันเกิดข้อผิดพลาดได้ มันมากลับมาที่
อืม
mindset เหมือนเดิม
อืม เราก็จะคิดอะไรมากไปแล้ว
ใช่ครับ แล้วการควบคุมกล้ามเนื้อมัดเล็กในตัวเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกระบวนการความคิดแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม
Phil บอกเสมอก็คือตำแหน่งของลูกนะครับ ซ้ายหรือขวาไปเลย ไม่มีตรงกลาง
อื
ไม่มีตรงกลางระหว่างเท้าเด็ดขาด
ม ครับ
ซ้ายแค่ไหน แค่ไหน ขวาต่ำแค่ไหน อยากได้ต่ำมากก็ออกไปมากๆ เหมือนที่ธรรมนูญชอบใช้
อืม
ลักษณะนั้นแต่จะไม่มีตรงกลางเลย
แสดงว่านั่นก็คือพูดง่ายๆคุณจะเล่นโด่งจะเล่นรันเข้าไปเท่านั้นเอง
ทำตั้งแต่แรกทำให้เสร็จตั้งแต่
อ๋อต้องคิดซะเลย
posture ตอนแรกไม่ใช่ว่าจดเสร็จแล้วค่อยมาคิด เอ๊ะต่ำหรือโด่งดีแล้วค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ใช่
โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลย
นี่คือข้อสามที่ผมคิดว่ามันสำคัญมาก
อืม สำคัญมาก
ต่อให้ผมเล่นกอล์ฟมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหม่ๆในหัวผมเหมือนกันนะ เพราะบางครั้งผมยังเป็นเสมอในการที่จดลูกไปก่อน
ครับ
แล้วค่อยตัดสินใจ เอ๊ะ เล่นโด่งดีกว่าแล้วเปลี่ยนตำแหน่งลูกด้วยความเคยชินของเรา
อืม ฮะ
เราสามารถปรับได้หรือบางครั้งอาจจะทำได้ดี อาจจะทำได้ไม่ดีนักนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ Phil บอกเสมอคือตัดสินใจให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเข้าไปทำท่าจด address
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของ Phil ที่สอนในเรื่องของ mindset
ใช่ครับใช่ครับ
นะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับก็อ่ะ
อืม ครับ
remind อีกรอบ สาม ข้อ ข้อหนึ่งคือ
แน่นอนว่าเรื่อง weight transfer ก็คือน้ำหนักตัวต้องอยู่ฝั่งเท้าหน้าเสมอ
อยู่ฝั่งซ้ายโอเคเท้าหน้าครับผม
เท้าหน้าเสมอนะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของ leading edge ต้องเป็นมุมกด ตำแหน่งมือต้องอยู่นำหน้าลูกเสมอตลอดทางของสวิง
ครับ อืม lean forward ไป โอเคครับ
ใช่ครับ
ข้อสาม
อันที่สามสำคัญที่สุดเลย
ครับ
ตัดสินใจให้เรียบร้อยก่อนว่าคุณจะเล่นลูกโด่งหรือลูกต่ำเท้าซ้ายหรือเท้าขวาไม่มีตรงกลาง
อืม โอเค ท่านผู้ชม สาม ข้อนี้นะครับ
ครับ
นำไปเป็น basic ในการชิปของ Phil มิเคลสันนะครับในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่เราอยู่บ้านกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ลองฝึก address ในท่าแบบนี้ให้ดูก่อน
ครับ
นะครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมจะสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็นำเทคนิคดีๆ อันนี้ไปใช้นะครับต้องขอบคุณโปรเท่มากนะครับ
ครับ ยินดีครับประมาณครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green นะครับในสัปดาห์นี้ครับ